มดเมียหม่ำ จ๊กมก ฟาดเดือด ชาวเน็ตบุกด่าผัวกลางไอจี เรียกว่าออกมาฟาดแทนสามีแบบดุเดือดค่ะสำหรับมดเอ็นดูวงคำเหลาภรรยาของหม่ำ จ๊กมกตลกชื่อดัง ที่ล่าสุดมีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าสามีสุดที่รัก จนต้องออกมาปกป้องค่ะ โดยทางด้านมดถึงกับครอปภาพคอมเมนต์มาโพสต์ พร้อมกับเขียนแคปชั่นตอบโต้คอมเมนต์ดังกล่าวว่า ผัวฉันไม่โทรศัพท์นะคะคุณ ฉันเล่น IG เอง แต่คุณมาด่าผัวฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ขอบคุณที่มีเวลามาด่าคนอื่น #จันทานซึ่งชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ได้เข้ามาตอบโต้ทันทีนะคะ จากนั้นก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆ เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทันทีค่ะ อาทิ โดนนายใช้งานหนักหรอคะ สมองถึงเลอะเลือนแล้วมาระบายลงโซเชียล ตอนแรกนึกว่าเรื่องอะไรกัน พอมาดูเม้นต์นี้ อ๋อ คนป่วย ไม่มีใครกรวดน้ำทำบุญไปให้เขาค่ะ เขาเลยออกอาละวาดสัมภเวสีไร้ที่อยู่เป็นต้นค่ะ